สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียมดอกไม้ถึงมาถึงบ้านแล้วนะคะ เตรียมดอกไม้จะสรงน้ำพระนะคะ เตรียมดอกไม้ดอกไม้ถวายพระด้วย เอ่อที่นี่ไม่มีดอกไม้อันอื่นนอกจากกุหลาบนะคะ ทุกคนก็เลยต้องเอากุหลาบเลือกเป็นกุหลาบสีเหลืองนะคะ มาเตรียมดอกไม้ เดี๋ยวจะพาน้องโซเฟียสรงน้ำพระวันนี้ จะได้เรียนเก่งๆ โตขึ้นจะได้ทำงานเก่งๆเหมือนแม่ ใช่ไหม เตรียมดอกไม้ได้ดอกไม้แล้ว ดอกไม้สีเหลือง กุหลาบสีเหลืองสวยมากค่ะทุกคนดูดิ ดู กุหลาบสีเหลืองสวยมาก แล้วก็อันนี้ก็จะเตรียมน้ำอบนะคะ เดี๋ยวจะใส่น้ำอบก็คือจะใส่น้ำหอมด้วย แล้วก็จะใส่ขมิ้นด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวไปรอไปดูกันว่าเราจะสรงน้ำพระทำยังไงกันบ้างนะคะ ใส่น้ำหอมหยดหนึ่ง จะได้หอมหอม น้ำหอมอันนี้ใส่เวลาจุดเทียนนะคะเนี่ยหอมมาก นี่ได้น้ำแล้วนะคะทุกคน นี่คือพระอุ้ยน้ำหอมหอมมากทุกคนนี่พระของเรานะคะ ก็จะมีอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ อันนี้ได้เป็นของขวัญมาค่ะทุกคน อันนี้ด้วยนะ เดี๋ยวแม่จะพานะโมตัสสะก่อนนะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ คุณพระคุณเจ้า คุณพระศรีรัตนตรัย หลวงพ่อทุกๆองค์ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม เมษายน ตรงกับวันขึ้นปีใหม่ของเมืองไทย ขอให้ข้าพเจ้านางสาวออนรัตน์ระยับศรี เด็กหญิง พูดสิ
เด็กหญิง
อันนาโซเฟีย พูดสิชื่อหนู
อันนาโซเฟีย
นามสกุลอะไร ยูเซฟสัน
ยูเซฟสัน
แล้วก็ป๊าป๊าฟรังค์ขอให้มีสุขภาพ แข็งแรง กิจการรุ่งเรือง ทำอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยเทอญ ขอจงอโหสิกรรมให้ข้าแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ถ้าข้าพเจ้าทำอะไรผิดพลาดประการใด ลูกขออัญเชิญหลวงพ่อลงมา อาบน้ำทำความสะอาดในวันขึ้นปีใหม่สาธุ เออเอาตัวนี้ก่อน วางตรงนี้ โอ้ย มันจะไอ้นี่ไหมเออไม่เป็นไร วางตรงนี้ก่อน สาธุขอให้คุณพระคุณเจ้า อยู่เป็น อ่า อะไรนะ อยู่เป็นพระมิ่งขวัญ ของลูกของหลาน หนูก็เอิญสแกเอานะลูกนะ อืมอ่ะหนู เอิญสแกให้หนูเรียนเก่งๆให้หนูเป็นเด็กดีของพ่อของแม่ สุขภาพแข็งแรงเอออย่างนั้นแหละก็เอาอันนี้มา นี่ มาเช็ดตรงนี้ด้วยเช็ดทำความสะอาดนี่ไง หลวงพ่อ หลวงพ่อท่าน หนูเช็ดอันนี้อ่ะ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ อย่าเอาอย่าให้มันติดเช็ดเอตกใส่เสื้อหนูนะ เพราะว่านี่มันเป็นสีเหลืองอะ หนูก็เช็ดทำความสะอาดตรงนี้ อืมสรงน้ำพระทุกคน ขอให้แฟนคลับทุกๆท่าน มีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อวันที่สิบหกนี้ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคน อืมอย่างนั้นนะลูก อืม เช็ดทุกมุม แล้วก็เอาอันนี้เช็ดให้มัน
Har du fått skattepenger?
ไหน Är det någon som har fått allerede? อืมเช็ด หลวงพ่อสวยมาก ส่งพระเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปส่งน้ำรถทั้งสองคันนะคะ แล้วก็รถบ้านรถอะไรด้วย เดี๋ยวให้น้องโซเฟียถ่ายคลิปให้ อืม ขอให้รถคันนี้ไปไหนมาไหนก็ขอให้ตลอดปลอดภัย อย่าได้มีพยานอันตรายใดๆนะ ปีใหม่แล้วขอให้รถคันนี้ก็ขอให้พาช่วยพาหาเงินหาทอง ไปไหนมาไหนก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเช่นกันนะคะ น้องฟอร์ด ขอให้บ้านหลังนี้อยู่เย็นเป็นสุข รดน้ำสงกรานต์โซเฟีย <laughs> เอาปิดก่อน ซ่อนแม่ซ่อน ขอให้ป๊าป๊าสุขภาพแข็งแรง สวัสดีปีใหม่ คันซีพอเทเลโฟน Happy สงกรานต์
Happy Songkran.
ครับ <laughs> โอเค สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ สุขสันต์วันสงกรานต์ เร็วๆ ซิท ซิท เย้ <laughs> แจ็คกี้ไม่เอา ส่งน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้โซเฟียรดน้ำให้แม่ด้วย สวัสดีปีใหม่ไทย พูดสิ
สวัสดีปีใหม่ไทย
Happy
Happy
วันสงกรานต์ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย <laughs>